ดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้อง น้องอี้นะคะ เด็กชายสิริเศรษฐ์นะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ หลังจากที่ช่วงโควิดก็ห่างหายไปนาน แล้วก็น้องอี้เพิ่งมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทีนึงเนาะ ใช่ไหมคะ จริงๆปีนี้ก็มาค่ะ มาตั้งแต่มิถุนานะคะ มิถุนายนหนูกลับมา มิถุนากรกฎานะคะ สิงหาทีหนึ่งแล้วก็กันยาแล้วก็ตุลานะคะ น้องอี้เคยมาฝึกที่นี่นะคะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะคะ ใน ตอนแรกเลยที่น้องมาฝึกด้วย เป็นสายตา เอียงเป็นหลักนะคะ แล้วก็มียาวนิดหน่อยตอนนั้นเขายัง เด็กอยู่คืออายุประมาณหกปีนะคะ ตอนนี้กี่ขวบคะ
อ่าสิบขวบครับ
สิบขวบแล้วก็เราเราก็เห็นหน้ากันมาประมาณสี่ปีนะคะ ในช่วงแรกๆเนี่ยฝึกอย่างตั้งใจเลยก็คือมาฟื้นฟูสายตาเอียงเป็นหลัก ตอนนั้นน้องมาจริงมีแว่นมาแล้วนะคะ ก็คือเป็นค่าบวก อยู่ประมาณบวก ศูนย์จุดเจ็ดห้า กับอีกข้างบวก ศูนย์จุดห้าศูนย์ แล้วก็เอียงอยู่ที่ สองร้อย นะคะ ตอนน้องมาใหม่ๆนะคะ ใส่แว่นก็อ่านได้ประมาณ หก บรรทัดนะลูกนะ แล้วก็ไม่แว่นเลยเนี่ยก็แค่สามบรรทัดจากข้างบนทั้งหมดของ Snellen Chart มีทั้งหมดเจ็ดบรรทัด น้องอ่านได้แค่สามบรรทัด แล้วก็ฝึกอย่างจริงจังตอนนั้นก็เห็นหมดแล้ว แล้วก็ไม่ได้ใส่แว่นด้วยใช่ไหมคะน้องอี้
ใช่ครับ
บอก คนฟังนิดนึงว่าตอนนั้นฝึกแล้วหนูเห็นเป็นยังไงคะเห็นหมดไหม
เห็น ค่อยๆเห็นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
เห็นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็สุดท้ายก็เห็นหมดเลยใช่ไหมคะ
นี่ ใช่ครับ
ทั้งซ้ายขวาไหมคะ
อ่าข้างซ้ายเห็น
จำได้ไหมลูก
เห็นชัดเลยแต่ข้างขวาอาจจะมี
ต้องค
เบ่ลอใช่ค่ะ
อยๆไปเนาะ ก็อาจจะเบลอกว่าแต่ว่า ก็
ดีกว่าตอนแรกเยอะเลยค่ะ
ดีกว่าตอนแรกเพราะว่าด้านขวาน้องเอียงมากกว่าก็คือสองร้อย นะคะ ตอนนั้น ก็คือสรุปคือตอนตั้งแต่ปีหนึ่งแปดอ่ะก็ฝึกกันมาอย่างจริงจังอันนี้คุณแม่นั่งอยู่ข้างๆก็ไม่ได้ใส่แว่นไปโรงเรียนแล้วก็แถมยังไปแนะนำเพื่อนที่โรงเรียนมาอีกด้วยน้องอี้
ใช่ ใช่ เหมือนในเหมือนในช่วงแรกช่วงแรกเขา ใส่แว่นตรวจที่โรงเรียนหมายถึงว่าเขาจะมีตรวจสุขภาพที่โรงเรียนทุกปีอยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะ
ค่าที่ตรวจที่โรงเรียนก็บอกว่าเขาอะสายตาผิดปกติ
อืม
แต่หลังจากมาบริหารกับอาจารย์จอยช่วงแรกที่จริงจังกันแบบมากันทุกแบบตลอดเวลาเลยอะค่ะพอค่าเขาหลังจากนั้นก็คือตรวจที่โรงเรียนก็คือกลายเป็นเด็กสายตาปกติ
ค่ะ โอ้ไปตรวจก็สายตาปกติโรงเรียน
ใช่ค่ะและหลังจากนั้นก็ไม่ได้ใส่
เป็นยี่สิบ
ใช่ใช่
แว่นมาอีก
ทับ
เพราะว่าเขา
เลย
ยี่สิบ
เนอะเขาให้อ่าน Snellen Chart แล้วหนูก็อ่านได้หมดเลยเป็นสายตาปกติคุณแม่ก็ ก็มาอัปเดตให้ฟัง <laughs> จำได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็อาจจะช่วงนี้อาจจะสายตาอาจจะเพี้ยนเพี้ยนไปบ้างเพราะว่าโควิดสองปีไม่ได้มาหาอาจารย์จอยเลย
ค่ะ โควิดสองปีไม่ได้มาหาค่ะ แต่ว่าคือคุณแม่เนี่ยยังแบบคือมาบ้าง
มาบ้าง
เนอะเพราะว่าเราแบบว่าไม่ใช่แบบเฮ้ยฉันฝึกแล้วต้องมาอยู่ที่นี่ตลอดไปหรือเปล่ามันก็ไม่ใช่อย่างนั้นคือมาบ้างแบบสองสามเดือนมาตรวจทีนึงอะไรอย่างนี้นะเขาก็เลยตาดีมาตลอดแต่พอช่วงโควิดหายไปจริงจังแบบสองปีก็เลยอาจจะแบบว่า
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะใช่ แต่กลับมาก็ยังสายตาดีอยู่เลยนะคะ
มี กับ อ่าแต่วันนี้ก็เพิ่งไปวัดตามาน้องอี้ก็เห็นหมดเนอะแต่ตาขวาอาจจะแบบ
ค่ะ
รออีกนิดนึง คือตาขวาได้ลองบรรทัดสุดท้ายถูกไหมคะ
ใช่
ถูกไหมลูก
ถูกครับ
หนูบอกข้อดีของการได้มาฝึกกับเพื่อนๆได้ไหมคะว่ามันได้อะไร แล้วจริงๆแล้วสัมภาษณ์แบบแทบทุกครั้ง <laughs> ต้องแบบเพราะเราไปดูคลิปน้องอี้ก็จะมีน่าจะมีสองคลิปแล้วมั้งที่เคยสัมภาษณ์กันไปแต่วันนี้ให้ให้ ขอมาสัมภาษณ์อีกเพราะว่าอยากรู้ว่าเออเป็นยังไงอัปเดตค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
เออ จริงๆก็งงอยู่ว่า ทำแค่นี้ทำไมมันชัดขึ้นได้ยังไงอยู่อะคะ
โอ้โห เนอะ ทำแค่นี้เองมันชัดขึ้นได้ยังไงก็งงเลย
ทำแค่นี้ทำไม ทำไมถึงชัดขึ้นได้
มหัศจรรย์เลยอะ <laughs> ใช่ไหมลูกมหัศจรรย์
ใช่ครับ
แล้วดีใจไหมพอมันเห็นใช่ไหมลูกเพราะหนูเวลาตรวจตาหนูชอบบอกชัดมากเลยชัดมากเลยอย่างนี้ใช่ไหมลูก
ดีใจค่ะ
ทำแค่นี้มีอะไรบ้างอะลูก <laughs> ทำอะไรบ้างคะบอกหน่อย
ก็เยอะอยู่ค่ะ
ทำอะไรบ้าง
มี พวกดูช้าล้างตานวดเบ้าตา
อื ม
ทำพวก
ดูอะไรบ้างอันนี้
ดู
ที่ดูใช่ไหมเพนดูลัมป่ะคะหรือลูกบอล
ใช่ค่ะ ดูอ้ำลูกบอลแล้วก็มีอีกมีกล่องสีดูเทียนประคบไอน้ำ
เนาะมันดูแบบอะไรก็ไม่รู้แบบว่า
อะไรอีกเยอะเลยค่ะ
จิปาถะง่ายๆน้ำตามันก็ดีขึ้นมา
แต่ทำเสร็จแล้ว
<laughs> เหรอคะลูก
ค่ะ
ใช่ไหม ทุกครั้งที่มาเลยไหมคะ
ก็ทุกครั้งเลยอะค่ะ
แล้วมันอยู่ต่อเนื่องไหมพอกลับไปบ้านมันก็ยังเห็นไหมคะ
เห็นครับ
เห็นใช่ไหมคะ โอเค ดีค่ะน้องอี้มี กลับมาครั้งนี้เรามากระตุ้นตาขวากันเพิ่มมากขึ้นเนาะเพราะมัน drop ไปหน่อยนึงนะคะปัจจุบันเนี่ยถามว่าค่าสายตาเป็นยังไงคือมีเอียงเนี่ยเขาลดลงไปอย่างมหัศจรรย์เลยค่าค่าโชว์ด้วยนะคะจากคอมพิวเตอร์เนี่ยจากที่คุณหมอเขาเคยตัดแว่นให้ที่สองร้อยอะไรเนี่ย ตอนนี้ค่าเอียงเนี่ยอยู่แค่ร้อยหนึ่งอีกข้างก็ อันนี้นะคะที่วัดจากคอมพิวเตอร์
ร้อยยี่สิบห้า
ใช่ร้อยยี่สิบห้ากับร้อยหนึ่งแล้วก็ มีสั้นขึ้นมาหน่อยนึง ซึ่งเคยเป็นยาวแล้วกลายเป็นสั้น แต่สั้นแค่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นั้นก็ ไม่เป็นไร เราก็ฝึกเอา คือมัน มันเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ ร่างกายของคนเรา แล้วก็จากที่เด็กเคยเป็นสายตายาว คือยาวเนี่ย เพราะน้องอาจจะตอนนั้นยังไม่ถึง เก้า ขวบ ลูกตาเขาเติบโตเต็มที่ เด็กๆ บางทีก็มีติดยาวมาหน่อย ซึ่งเป็นเรื่องปกติ ตอนนี้ สิบ เท่าไหร่นะ สิบ
สิบขวบ
สิบ ขวบพอดี ก็เลยเปลี่ยนแปลงอาจจะมีสั้นขึ้นมาหน่อย แต่ไม่เป็นไรค่ะ น้องยังเห็นปกติเวลาเราตรวจตาเนาะ แล้วก็ ฝึกอีกนิดนึง เดี๋ยวไปตรวจที่โรงเรียนก็ขอให้คุณแม่บอกว่า เอ๊ะ สายตาปกติ <laughs> นะคะ
ค่ะ
แล้วอยู่ที่บ้านหนูทำอะไรบ้าง
ก็มี
ช่วง ช่วงโควิดนี่ทำอะไรไหม หรือว่า
โยนบอลโยนบอลบ้าง
ค่ะ
ล้างตาทุกวันแล้วก็มี
โอ้
ทำ seven in seven out ค่ะ
อ๋อ ดีมากเลยค่ะ
แล้วก็ นานๆทีจะประคบตาค่ะ
อืม ค่ะ โอเค ก็ฟังแล้วก็ดูเหมือนน้องอี้เนี่ยทำต่อเนื่องอยู่นะคะ ก็ดีค่ะ ลูกมันก็เลยแบบว่ายังเมนเทนหรือว่าเก็บ การมองเห็นที่ดีๆอย่างนี้ได้อยู่
ครับ
นะคะ แล้วคุณแม่คุณพ่อก็กระตุ้นด้วยไหมคะว่า
กระตุ้น
ทำนะลูกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็มีใส่แว่นด้วยค่ะใส่แว่น
อ๋อใส่แว่น
แต่ใส่แว่นนี่ใส่ทุกวัน
ฝึกตา
ฝึกตาใช่
ใช่
อ่า ใส่แว่นฝึกตาเนี่ย
ค่ะ
ใส่แว่นฝึกตา
สำคัญมากๆ เพราะมันมันจะมีแว่นพิเศษนะคะ ไม่ใช่แว่น ที่เขาไปใส่เดินทั่วไป แต่เป็นแว่นพิเศษที่เขาใส่ฝึก น้องอี้ใส่กี่นาทีคะ
ใส่ อาจจะครึ่งชั่วโมงถึง ชั่วโมงครึ่งนะคะ
อืม เยอะเลย โอเค ดีค่ะ โอเค แล้วกินอาหารดีไหมคะ เหมือนกินผักผลไม้ได้อยู่เนอะ
คะ
เหมือนน้อง
น่าค่ะ
ค่ะเป็นคนชอบกินผักผลไม้
แล้วก็แนะนำลีออนอะไรทีโอกันมา
ใช่ค่ะก็พอเขาเขามีเขาทำแล้วเขาได้ผล
โนเอล
ค่ะ
แม่ก็แนะนำเพื่อนๆที่เขาใส่แว่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น่ารักมากเลยรู้ รู้ไหมคะว่าเพื่อนหนูมาเนี่ย บางทีก็สวนกันเดี๋ยวเขามาพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ย เรามาวันนี้เพื่อนในห้องเดียวกันเลย
อืมใช่ค่ะ
อืมแล้วเพื่อนๆก็ happy สายตาดี
โอเค ใช่ไหม มีใครบ้างอยู่หนูนั่งติดกับใคร
ใช่ ไม่เซ
ลีออน
โนเอลลีออน
โนเอล โนเอล ลีออน ทีโอนี่เด็กลงมา
ทีโอ ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ น้องอี้กับคุณแม่น้องอี้ก็แบบว่าไปบอกเพื่อนๆ <laughs> ว่าทำแล้วลูกตาดีขึ้น ก็เด็กสายตาที่เป็นเหมือนน้องอี้นะคะ อาจจะมีเอียง มีสายตาสั้น สายตายาวในเด็กก็ฟื้นฟูได้ เดี๋ยวให้ลองน้องอี้ลองพูดสั้นๆบอกเด็กๆที่อาจจะมีปัญหาสายตาที่โรงเรียนว่าการฝึกก็ทำง่ายๆเนอะ เหมือนที่น้องอี้บอกว่าอะไรกันเนี่ย
ใช่ครับ
ทำแค่นิดๆหน่อยๆ ทำไมมันดีได้
ทำ ทำนิดนิดหน่อยหน่อยๆแต่สามารถทำให้ดีได้ ก็งงอยู่ว่าทำไมทำได้ได้ไงอะคะ
อ๋อ ค่ะ แล้วก็แบบดีที่ไม่ใส่แว่นเนาะ ไม่ ไม่มีพันธนาการถูกไหมลูก
คะ อยากให้มาลองทำที่นี่ดูนะครับ ดีมากเลยครับ เห็นชัดขึ้นเยอะเลยครับ
โอเค ขอบคุณมากค่ะ น้องอีขอบคุณนะคะดีค่ะดีค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ